3 2
ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับกับดวงชะตาในเดือนพฤษภาคม 2568 เดือนที่ดาวใหญ่ระดับตรีเทพย้าย 3 ดวงด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามดูดวงดี Bright TV Bright Today ไว้ในทุกๆช่องทางและทุกๆโซเชียลของซินแสหมิง ดาวใหญ่ระดับตรีเทพที่ย้ายนั้นนะครับหนึ่งก็คือดาวราหูราหูย้ายก่อนเลยนะในวันที่ 5 พฤษภาคมเวลาประมาณ 9.44 น.ถัดมาก็คือดาวพฤหัสย้ายในวันที่ 13 พฤษภาคมเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง นะและสุดท้ายคือดาวเสาร์ย้ายในวันที่ 19 พฤษภาคมเวลา 01:56 น.นะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวอังคารของคุณโคจรอยู่ในเรือนสุภะแต่ได้ตำแหน่งเป็นนิจองศาอ่อนกำลัง นะครับแต่โชคดีที่มีดาวอาทิตย์ดาวพุธเล็งลัคนาราศีของคุณอยู่แล้วดาวศุกร์เองก็ยังไปได้ตำแหน่งที่มีมาตรฐานเป็นมหาอุด 1-5 นะครับจะวุ่นวายวุ่นวุยเกี่ยวการติดต่อในเรื่องของการเงิน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะสำเร็จนะครับ 6-10 การงานจะมีความสำเร็จดีดาวการงานนะครับไปได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้แหละนะครับโดยเฉพาะการติดต่องานที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี 11 จนถึง 15 การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีการติดต่อที่ดีในเรื่องของการเงินเข้ามา 16 ถึง 20 ยังดีต่อเนื่องฉะนั้นในช่วง period นี้ 11 ถึง 15 16 ถึง 20 เป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีพฤษภ ลัคนาราศีพิจิกนะครับติดต่ออะไรก็ชื่อคล้ายๆกันเลยเรียกผิดเลยนะฮะ ติดต่ออะไรก็ได้ผลเป็นที่น่าพึงพอใจ 21 จนถึง 25 ช่วงนั้นมีเรื่องรักๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับใครที่มีปัญหากับแฟนหรือคนรักมาก่อนหน้านี้น่าจะมีการพูดคุยกันหรือเคลียร์กันนะครับให้มีความเข้าใจกันได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็คนโสดจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจ 26 จนถึง 31 ช่วงนั้นชะตายังมีความก้าวหน้าดี ที่ผมพูดมาทั้งหมดตรงนี้นะครับดูรวมๆแล้วถือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกดวงชะตาในเดือนพฤษภาคมเป็นไปในทางที่ดี นะครับดีมากกว่าเสีย นะครับสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องจิตตก ดาวเจ้าตัวเนี่ยองศามันอ่อนกำลังเนี่ยไปเป็นสุภาก็จริงแต่ว่าองศามันเป็นนิจไง นะครับก็คือจิตตกอยู่เหมือนกันนะครับมักจะมีคนนำเราไปพูดในแง่ลบมีศัตรูลับๆบางทีก็มาจากในเพื่อนที่เราคบกันอยู่นั่นแหละแล้วมันอัธยาศัยมันไม่ค่อยตรงกันหลังๆก็เอาเราไปพูดในแง่ลบก็มีความเป็นไปได้อยู่เช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกดาวเจ้าเรือนความรักเป็นมหาอุดอยู่แต่ดันหามีดาวเสาร์เข้ามาร่วมอยู่ด้วยซึ่งเสาร์กับศุกร์มันเป็นคู่โทษทุกข์นะครับต้องบอกว่าในดีมีเสียอยู่ใครที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วแล้วรู้ว่าตัวเองนั้น นะครับ เขาเรียกว่ายังไงล่ะมีปัญหากันอยู่หรือขัดแย้งกันอยู่ต้องพยายามรีบทำความเข้าใจพยายามรีบเคลียร์ นะครับไม่เช่นนั้นแล้วทำให้ต่างฝ่ายต่างหงุดหงิดใจและเดี๋ยวความสัมพันธ์จะไม่เหมือนเดิมนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศี พิจิกส่วนพิจิกที่ยังโสดอยู่นะศุกร์มากุมกับเสาเผลอๆนะครับจะไปเจอเอาคนที่ถูกอกถูกใจนะครับแต่สถานะเปิดเผยไม่ได้ก็มีความเป็นไปได้นะขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล